กรรมการสั่งปล่อยงัวครับ คู่ที่สามของรอบบ่ายนะครับรอบสอง แดงดำชัดเจนครับดำคมไป ดำจุกไปดำทอ ยังมาได้นะ ดำจะทอดำจะทอยังมาได้ครับ แดงเคลียร์ไปโอ้ย ใจยอดกันทั้งคู่นะครับใจยอดกันทั้งคู่ ไอ้ดำจุกไอ้ดำทอไอ้ดำยกไปดำยกไปดำยกไป เอ้ยหนัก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  สายแดงนี่แดงงามราชาโชคเม็ดทองนะครับ ไข่โคเก้าล้านโฆษณาไข่มุกขาวนะครับ ฝากกับฝ่ายน้ำเงินนิลงามแม่มาลัยทองหรือว่านินจานะครับไข่โคโพทองสุโขทัย คนใจเสือต้อมนะครับ ชิงสี่แสนนะครับคู่นี้ชิงสี่แสน ดำเป็นดำแดงเป็นแดงชัดเจนนะครับ ประเภทนี้ไปยอดทั้งคู่นะครับ ดำจุกไปดำทอไปดำทอไป ไปตั้งไว้ก่อน ดำเยอะไป มาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง ตัวแดงแดงงามราชาโชค เม็ดทองนะครับ ตัวน้ำเงินนี่นิลงามแม่มาลัยทองนินจานะครับ คู่เอก ชิงสี่แสนนะครับคู่นี้ชิงสี่แสน ปล่อยเจียกมากันซัดใส่กันนะครับแลกยอดกันมันเลย เอ้ยแดงขาอ่อนแดงขาอ่อน ดำเข้าไป ดำนี่เขาว่าจอมท้อนะครับ ดำคดไว้ดำคมไว้ ดำดันไป เขาวงวงทั้งคู่นะครับเขาวงวงทั้งคู่ ดำอยู่ข้างดำอยู่ข้าง ดำจะทอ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 ดำทอดำทอดำทอ อย่างกันนะครับไก่รัวเด้อดำจกไว้ดำทอไปดำทอไปเดี๋ยวควานมาหัวตรง แดงเงี้ยไปดำคมมา แลกยอดกันนะครับไอ้แดงเงี้ยไปไอ้แดงเงี้ยไปดำกับเกียร์สดมาดำคมไป แดงจี้ไป ดำยกมาดำควานดำกดไว้ดำกดไว้ ดำไอ้แดงควานมา ดำนี่เต้นเต้นหาทางนะครับ มันนะครับตัวนี้มันละ แดงใช่ไหม ชิงสี่แสนนะครับชิงสี่แสน แดงที่มา แดงที่มา แดงดำดำแดงชัดเจนนะครับคู่นี้ ดูจะไปฝั่งไหนนะครับดูจะไปฝั่งไหน แดงที่มา หัวตรงหัวตรง ยังหัวตรงนะครับหัวตรงอยู่ ดำจิ้มไปดำกดไว้ดำจุกดำจุก แดงพิงไว้แดงพิงไว้ ดำเข้าไป แดงคือขบวน ดำจุกไป ดำท่อดำท่อดำท่อ อย่างเดียวครับ บ่พ้นยังบ่พ้นยังบ่พ้น หมูแดงหมูแดงราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดง แดงเขาว่าเจ้าลูกที่นะครับลูกที่ เจ้าบ้าน ได้เล่นนะครับคู่นี้ได้เล่นนะ กองเชียร์ เยอะขนาดครับ เสื้อแดงเนี่ยไฟดำนะครับ เสื้อชมพูนี่ไฟแดง เฮ้ยแดงแค่ไปดำคมไป แดงคมขึ้นมา เอาหัวประตัวดีทั้งคู่ครับแดงแค่ไปดำแค่ไป แลกกันคนละกำสองกำครับ ดูใครไอ้ดำคมไปแดงคอนมา ดำจุกมา ชนแข็งแรงทั้งคู่นะครับ ดูไว้เป็นเกมกีฬานะครับ เอ้ยดำคมมา ดำเข้าข้างดำจะดอยางมาได้จ้ะแดงคมขึ้นมา แดงดำจุกไป พอนะอาจจะมี ไข่ตากแดดนะครับ แต่ไข่ตากแดดกับไข่ตากฝนอ่ะมีแน่อ่ะถ้าเล่นกันจะอินนะชนกันแบบแข็งแรงขนาดครับ มุดมัดฟัดทอ โอ้จะไปทางไหนครับจะไปทางไหน เอ้ยดำดูไป ดำมาข้างนะครับดำมาข้างนะครับ แดงนี่ก็ผาหัวพัดตัวดีขนาดครับ มันยอมเขาได้ทอเลย แดงพิงไว้นะครับแดงพิงไว้ เสื้อแดงนี่กองเชียร์ตัวดำนะครับ เอ้ยแดงไอ้ดำเข้าไป แดงกับมีปลายยอดนะครับแดงมีปลายยอดส่วนนะครับหัวห้าง ดำคุกไป ดำเข้าไป ดำจี้มาดำคมมาดำคมมา สูงแข็งแรงนะครับตัวดำนี่ แดงจุกไปแดงคมไป แดงจี้ไปแดงจี้ด้วยไปยอดแดงคมดำยกไป แดงคม กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง มาแล้วครับโอ้นี่มันเลย เปิดเกมมาบุกอัดใส่กันเลยครับ ระหว่างไฟแดงแดงงามราชาโชค ไอเม็ดทองนะครับ ไข่โคเก้าล้านโฆษณาไข่มุกขาวนะครับสุโขทัย พบกับไฟน้ำเงินนิลงามแม่มาลัยทองหรือไวนินจานะครับไข่โคทองโคทองสุโขทัย ควรใจเสียต้อมนะครับ คู่เอกคู่ที่สามในรายการนะครับรอบบ่าย ชิงกันสี่แสนครับคู่นี้ชิงกันสี่แสน กำหัวกำเขากันอยู่กลางสนามครับ สมาชิกท่านไหนนะครับที่สนใจทางด้านของอุปกรณ์วัวชนครับอุปกรณ์วัวชนสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ อุปกรณ์วัวชนทุกชนิดได้เลยนะครับ หรือว่าจะดู ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดทาง TikTok ตะอูช็อปนะครับอุปกรณ์วัวชนทุกชนิด แดงจี้ไป ดำจุกไปดำจุกไปดำจุกไป ดำจะทอยังไม่ทอนะครับยังไม่ได้เนี่ย ไอ้ดำเกียร์ไป ไอ้ดำเกียร์ไปดำ โอ้แต่ว่านี่ดำทำดีครับดำทำดี ราคาไปแล้วครับราคาลงลึกแล้วราคาลงลึกแล้ว แดงมาจะได้แดงมาถือขบวนนะครับถือขบวนไว้ ต้านไว้ก่อนนะครับตัวแดงนี่ตัวดำนี่บุกอัด เดินหน้าคาดลูกเดียวนะครับ มาใหญ่กว่านะครับดู ดูข้างๆนี่เห็นชัดเจนเลยครับ แดงจี้ไปไอ้ดำงัดมา ดำโคมไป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  ดำโคมไปดำโคมไปดำโคมไป ดำโคมไปแดงงัดมา แดงคมขึ้นไป ดำคมไปดำคมไปดำคมไป ดำตอนหาข้างดำจะทอ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เนี่ย ดำจะทอยังไม่ได้ทอนะครับ เอ้ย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  แดงนี่ได้เข่ายาวกว่าน้อยนะครับ ดำนี่จอมทอนะครับว่าจอมทอเลย แดงเกียไป ดำงัดไป ดำหาข้างนะครับหาข้างจุกซ้ายจุกขวานะครับ จะแก้เกมจะได้ครับตัวแดง ใหญ่หนานะครับตัวดำดู ดูข้างๆนี่โหดำใหญ่ขนาด หนาปักเลยครับ แดง เขายาว สูงๆก็น้อยนะครับ กำหัวกำเข่ากันอยู่กลางสนามครับ อยู่กลางสนามอยู่ ได้จนมาไปสิบนาทีนะครับสิบนาที อ๋อแดงมาได้แดงมาได้ สนามนี้มีจนสองวันนะครับสองวัน สามสิบกับหนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่สองเนี่ยเขาไปป้ากันที่โพธิ์ทองแม่สอดนะครับ โพธิ์ทองแม่สอดทำกันชนหนึ่งวันนะครับ แล้วก็สนามนี้มีเปรียบวันที่หกนะครับ วันที่หกก็จะทำการชนวันที่สหกสเจ็ดนะครับ ยังกำหัวกำเข่ากันอยู่กลางสนามครับ เฮ้ยแดงจุกไปเอ้ยดำจุกไปดำจุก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  ดำจะท่อดำจะท่อดำจะท่อแดงควานมากลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง ดำจี้ไปดำเข้าข้าง ดำจุกไว้ดำจุกไว้ ดำจุกไว้ดำจะท่อ ดำจะท่อได้ป่ะใกล้ลวดครับใกล้ลวดครับ ดำเข้าข้างดำเข้าข้างดำจุกดำจุก ดำจุกดำจะท่อดำจะท่อ ดำจะท่อ แดงพิงไว้แดงพิงไว้แดงแดงพิงไว้ ดูจะได้ทอกันตัวดำแล้ว แดงเข้าข้าง เอ้ยดำเข้าข้างดำเข้าข้างดำจุกไว้ เอาละตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้วอย่ายิงจุดโทษก็ใกล้ๆลวดนะใกล้ๆลวดดำจุกไว้ ดำจุกไว้ ดำจุกไว้ดำจะทอ ดำจะทอก็ ดำจุกไว้ ดำจุกไว้ดำท่อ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 ไปแล้ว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  โอ้ แข็งแรงแต่ตัวดำเนี่ย
เชือกชายแดน
ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
ถ้ากองเชียร์ครับกองเชียร์เข้าข้างสนามด้วยครับกองเชียร์กองเชียร์เข้าข้างสนามด้วย
ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว โอ้ตานมาอยู่ครับตานมาอยู่ ตานมาอยู่นะครับ ตานมาอยู่ครับตานมาอยู่ น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ อ้าวต่อโอ้อ้าวดำชนะเลยดำชนะเลย สิบสามนาที
นิลงามแม่มาลัยทองนินจาค่ายโตโตทองขวัญใจเสียตั้มเป็นฝ่ายชนะครับ
สามนาที